สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาเรื่องของอีเวนต์ การระดมพลของพันธมิตรนะครับ ซึ่งอีเวนต์มันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ มันก็จะบอกว่ากำลังจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามาอีเวนต์อะไรกำลังดำเนินอยู่ โดยที่เส้นสี ชมพูเล็กน้อยเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าวันนี้นะอีเวนต์ไหนเข้ามาแล้วนะอีเวนต์นี้นะครับ แล้วกดดูได้แล้วก็เข้าไปดูได้ อีเวนต์นี้กำลังจะเข้า เรามาว่ากันเรื่องอีเวนต์นี้นะครับเผื่อบางคนจะเจออีเวนต์นี้แล้วอาจจะไม่เข้าใจ อีเวนต์นี้เนี่ยเป็นการระดมพลของพันธมิตรหมายถึงว่าในพันธมิตรเนี่ยสามารถที่จะช่วยกันได้ โดยที่ ทุกความสำเร็จเนี่ยก็จะได้เป็นคะแนนรวมของพันธมิตร แล้วก็มาดูว่าสายฟรีเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เราเลือกได้ทีละอย่างนะครับ แล้วก็รอ ส่วนคนที่เขาเลือกไปแล้วมันจะมีหน้าตาเป็น สังเกตมันจะมี เป็นรูปของเพื่อนพันธมิตรอยู่นะ ในกรอบรูปนะคืออีเวนต์นี้มีเพื่อนเขาจองไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าอีเวนต์เพื่อนเราจองไปแล้วจะไม่สำเร็จเพราะว่าอีเวนต์ล่างๆเนี่ยอีเวนต์ที่มัน รีเนี่ยบ่อยเนี่ยบางทีก็10 นาที5 นาที15 นาทีนะครับก็สามารถรีใหม่ได้แล้วก็ดูเอา มาดูว่าอีเวนต์ฟรีๆมีอะไรบ้างนะครับ คะแนน อันนี้เป็นของรางวัลสำหรับรวมอีเวนต์นะครับ มันก็จะมีกำหนดอยู่นะ ถ้าใครได้หมดแล้วมันก็สามารถปลดล็อกแล้ว มันก็จะมีคะแนนแต้มเบื้องต้นด้วยปลดล็อก ของผมนี่รู้สึกจะปลดล็อก 240 แต้มเพื่อที่จะได้รางวัลทั้งหมดนะ หมายถึงว่ารางวัลเนี่ยมันจะบล็อกไว้2รางวัลหลังนะครับ จนกว่าเราจะมีแต้มเบื้องต้นแล้วเราถึงจะเก็บได้นะนี่ผมยังไม่เก็บเลย เก็บก่อน นะครับโดยที่2อีเวนต์ข้างบนเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์สูง ซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับ ผมเพิ่ง ทำไปอีเวนต์ที่2แล้วก็มันรีชั่วโมงหนึ่งค่อนข้างนาน อีเวนต์ที่ผมมาไปเนี่ยเป็นอีเวนต์ลดระยะเวลานะครับ สังเกตอีเวนต์ดีๆนะมันจะมีอีเวนต์รวมๆทั้งหมด เยอะนะ ก็คือหลักๆก็คือมีพวก shop ด้วยนะ เราสามารถกดดูได้นะ อันนี้ครับ <coughs> ให้เราไปซื้อเพชรเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ซื้อของบวกนี่ผมไม่แน่ใจคืออะไร ต้องมีเตาหลอม20นะครับอันนี้ผมมีเตาหลอมแค่19ซื้ออันนี้ไม่ได้ นี่พวกซื้อเพชร อันนี้ระยะเวลาสังเกตที่มันจะมีที่รูปเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของเครื่องหมาย สามเหลี่ยมมากกว่าน้อยกว่าคือ อีเวนท์ที่เกี่ยวกับการลดระยะเวลานะครับ อย่างเงี้ยก็จะให้เราสร้างทหารแล้วก็ให้เราเร่งสร้างทหารด้วยการลดเวลานะครับสามารถแล้วเราดูได้ไหมว่ามันมีไอเทมพอไหมนะ ไม่ทัน ตอนนี้ผมรับอีเวนต์ในการล่าโพล่าอยู่ ก็รอให้เพื่อนที่ตั้งพอดี <laughs> ไม่ทัน นะครับเนี่ยอีเวนต์ของผมล่าโพล่าถ้าล่าครบ5รอบ ไม่ว่าเราจะตั้งพันธมิตรเองหรือว่าเราไปร่วมกับพันธมิตรเราก็สามารถที่จะได้นะครับก็ถือว่าได้แต้มง่ายๆครับล่าโพล่าแล้วก็ล่า monster แต่ล่า monster เนี่ยเราต้องใช้พลังงานนะครับแล้วก็ล่าก็อาจจะไม่สำเร็จนะแต่ล่าโพล่าเนี่ยค่อนข้างจะง่ายหน่อย ง่ายในที่นี้หมายถึงว่าเพื่อนคนอื่นเขาช่วยล่านะเราก็ไปรวมกับเขานะครับ วิธีดีของลดเวลานะครับเข้ามาที่ถุงนะครับแล้วกดที่มุมขวาบนนะสังเกตที่มุมขวาบน แล้วเลือกมาอันนี้นะครับมันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีของพวกนี้จะเป็นของที่อยู่กับตัวเรานะครับ เราก็เลือกเป็นนาทีนะ ก็ดูว่าเรามีลดเวลาพอไหมถ้าไม่มีพอเราก็อย่าไปยุ่งเรื่องลดเวลานะครับปล่อยมันเมื่อกี้ตอนแรกผมก็มีพออยู่ประมาณ 1,800 ผมก็เลยลดเวลาไปเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับ อีเวนต์นี้ด้วย พอดีว่าอีเวนต์นี้มันมาผมก็เลยเอาลดเวลาไปพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับแกเล่าให้สู่กันฟังเฉย แล้วก็อีเวนต์นี้ก็เลยทำให้สำเร็จด้วยการลดเวลาของสิ่งวิจัยนะครับก็คือในโรงงานวิจัยนะสามารถที่จะสำเร็จแล้วก็ได้คะแนนก็อันนี้แล้วก็ อันนี้นะครับอันที่2นะ ที่มันลดระยะเวลา ที่มันกำลังรอรีอยู่นะผมเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังอันที่3นะครับค่าศูนย์โพล่า เวลาในการทำอีเวนต์มีประมาณ6วันนะครับ6วันเพราะฉะนั้นเพื่อนเจออีเวนต์นี้เนี่ยก็ไม่ต้องรีบส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยู่ในกิลด์สำคัญสำคัญหรือกิลด์ใหญ่หรือกิลด์ที่มีคน active เยอะๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาในด้านของ อีเวนต์พวกล่าโพล่าสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันสุ่มมานะ นะครับก็ดูเอาว่ามันเรารับได้ที่อีเวนต์เราเหมาะสมอีเวนต์ไหนเราอยากจะไป อีเวนต์ข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่จองหมดแล้ว ไม่ทัน ข้างบนก็มีเลือกเอาที่ชอบแล้วกันนะครับมันจะมีอีเวนต์ล่าของสร้างทหารโดยไม่เกี่ยวกับเร่งเวลาด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็โดนจองไปเพราะนั้นถ้าเพื่อนมาดูแล้วมันไม่มีอะไรที่เราทำได้ก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมันไม่ต้องไปถึงกับเฮ้ยเราต้องทำทุกครั้งให้สำเร็จทำเรื่อยๆไม่นะครับ ก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็อยู่ที่กิลด์ด้วยนะพันธมิตรเราใหญ่ไหมพันธมิตรเราเล็กไหมนี่มันเครียดนะเผื่อบางคนจะได้รู้ที่อธิบายไว้ก็คือเผื่อบางคนจะไม่รู้นะครับไปอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ รอเพื่อนล่าโพล่าเพื่อนก็ไม่ตั้งกิวเลยเดี๋ยวต้องไปล่าเอง ล่าเองก็ได้ ทีถ้าพลังไม่พอมันก็เสียเวลา รอเพื่อนแล้วกันเพราะว่ากิวใหญ่ยิมโผค่อนข้างเป็นกิวระดับต้นๆนะครับไม่ใช่กิวที่หนึ่งนะแต่ว่าสามารถที่จะล่าได้ก็ต้องรอจังหวะด้วยนะครับมีเวลา6วันสบายฮะแล้วก็รอจังหวะคนที่เขาตั้งเวลาที่เขาชุมนุมกันเยอะๆเล่นกันเยอะๆในช่วงไหนเนี่ยเราก็อยู่ ชิบหายหมด ขอไปด้วย ทหารไม่เยอะนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาน่าจะรวมกันแล้วก็ไปฆ่าไวแล้วก็เกาะไปด้วยขอไปด้วย โอเคเดี๋ยวเจอรอบนี้เนี่ยผมก็ล่าอสูรโพลาผมก็จะสำเร็จ ผมก็สามารถรับแต้มได้แล้วแต้มนี้ไม่เยอะนะรู้สึกประมาณ80แต้มนะครับสำหรับสายฟรีนะมันก็ได้ไม่เยอะนะแต้ม80แต้มหรือจะไปฆ่าอสูรธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีหลายรอบหน่อยเราต้องไปฆ่าเองเราอาจจะเกาะเข้าไปไม่ได้แต่อสูรโพล่าเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบหรือว่าคนที่ชอบหรือมีกิลด์หรือกิลด์ที่ active เนี่ยก็ใช้อันนี้ได้ ของรางวัลก็อยู่ในปกตินะครับไม่มากไม่น้อยนะแต่ว่าดีนะครับดีอยู่3ละ อันนี้ไม่ต้องฆ่า15ตัว monster ธรรมดาแต่ว่ามันมี ได้แค่60โอ้โหแล้วขี้เกียจเนี่ยมันต้องมีพลังเอง ตอนนี้แต้มพลังผมเหลืออยู่แค่90ผมก็เลยไม่ได้เอามัน เอ๊ะทำไมมันได้แค่1กับ2เองอะ อีก 2-3 ทับมันไม่ได้ฆ่าโพล่าเหรอมันฆ่าอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูไง <laughs> น่าจะศูนย์โพล่าเนี่ย หรือว่าต้องตั้งเองไม่ใช่นะเกาะไปก็ได้นะ เนี่ยมันก็ได้นะ แล้วเมื่อกี้นี้ อีก2ทัพทำไมไม่ได้ เขายกเลิกเหรอ เอ้ยผมไม่รู้เมื่อกี้ผมไม่ดูมันมาหรือว่าผมไปไม่ได้เดี๋ยวก็คิดว่ามันไม่ไหวเลยยกเลิกหรืออะไรยังไงไม่เข้าใจฮะ โอเค นะครับสำหรับอีเวนต์ระดมพลไม่ใช่สิ การระดมพลของพันธมิตรนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลือกเอาที่มันได้อันนี้ผมเล่น1อันผมคงไม่เร่งนะเพราะว่าผมคิดว่าผมเร่งไปก็คงมีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นผมก็จะไปเรื่อยๆนะเท่าที่ทำได้ก็โอเคเลือกไปเลือกผมส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นอสูรโพล่านี่แหละกับสร้างทหารหรือว่าก็ไป รวมทรัพยากรเอาที่มันง่ายๆแหละแบบว่าเสร็จง่ายๆรอบเดียวเนี่ยถ้าไปรวมทรัพยากรบางทีมาให้รวมประมาณ20ล้านอย่างเงี้ย30ล้านเงี้ยก็ต้องดูแต่ว่ามันแล้วแต่ อีเวนต์นะแล้วแต่มันขึ้นมามาให้รวมเท่าไหร่นะเหมือนตัวเนี้ยบางทีมันก็ให้ค่า5ตัว15ตัว20ตัวแล้วแต่นะแล้วแต่เราเลือกเอานะครับเอาง่ายๆแล้วกันเลือกเอาง่ายๆหรือว่าเราจะเลือกเร่งเวลาให้มันเหมาะหรือว่ามันมี ก็เลือกเอานะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนต้องการอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าต้องการรับของทั้งหมดเนี่ยก็1คืออีเวนต์เพื่อนทั้งพันธมิตรมันต้องเล่นอ่ะต้องเป็นพันธมิตรที่ active อ่ะถ้าพันธมิตรไม่ active เพื่อนก็ไม่จำเป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้เพราะว่าความไม่ active ก็คือเพื่อนอาจจะไม่ได้รางวัลอะไรเลยหรือได้รางวัลน้อยมันก็ไม่สำคัญแต่ว่าถ้า active อย่างเงี้ยอย่างกิวผมเนี่ยค่อนข้างจะ active นะครับก็ได้รางวัลเยอะอยู่คิดว่านะ น่าจะได้หมดอะแต่ว่าต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยพวกที่ก็ค่อยๆสะสมไปนะครับเพราะเริ่มต้นมานี่ก็ได้ประมาณ5-6 6,000 ละสำหรับแต้มนะ12,000 เลยไปเรื่อยๆอีก 2-3 วันน่าจะเต็มของรางวัลก็ basic แต่ว่าก็โอเคมันดีกว่าไม่มีนะ เพิ่มรายชั่วโมง2ชั่วโมง 3-4 อันก็โอเคนะครับรวมๆแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่ครับเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเลือกเอาเท่าที่ทำได้ แต่พันธมิตรที่ไม่มีก็ช่างมันเถอะทิ้งไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับเห็นว่ามันมีอีเวนต์ก็เลยถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องเอาไว้นะครับทำอะไรสาระงานขออภัยด้วยนะครับสายฟรีครับเลือกเท่าที่มันทำได้ขอบคุณผู้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ผมยังงงอยู่ผมว่าผมส่งไปอีกแล้วนี่2ทับเนี่ย มันไปส่งทับอะไรมันหรือผมส่งผิดหรือยังไงพอดีไม่ได้ตั้งใจดูสักเท่าไหร่โอเค